สุวรรณเมธานนท์ค่ะ
ฉายาตัวแม่ของแม่ชมไม่ได้มาเพราะความบังเอิญแน่นอนนะคะ เพราะว่าคือตัวแม่ของจริงค่ะ ทางด้านแฟชั่น ด้านการแสดงในวงการบันเทิง รวมถึงความเป็นแม่จริง ๆ ค่ะ ของฝาแฝดสายฟ้าพายุ และน้องแอบิเกลนะคะ ล่าสุดก็ต้องเรียกแม่อีกรอบหนึ่ง แต่ว่ารอบนี้ต้องเรียกว่าแม่เมตตาค่ะ เพราะว่าเป็นบทบาทการแสดงในหนังเรื่องใหม่ที่ไม่ไกลตัวของชมพู่ อารยาเอฮาร์เกต รับบทคุณแม่ของนโม สาววัยรุ่นค่ะที่สวมบทโดยน้องเบกกี้ รีเบคก้า แพทริเซีย อาร์มสตรอง ที่ตอนนี้กำลังดังจากกระแสคู่จิ้นยูริค่ะ คนรับบทคุณพ่อเนี่ยก็เป็นคนข้างๆแล้วค่ะซันนี่สุวรรณเมธานนท์โคจรมาแสดงด้วยกันเป็นครั้งแรกนะคะ ในเรื่อง Long Live Love ค่ะ
ถือนิด หน่อยแป๊บเดียวก็โฟลว์
นี่ถือเป็นการกลับมาลับฝีมือการแสดงของชมพู่ อารยา ครั้งแรกในรอบ 4 ปีเลยนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปสักพักหนึ่งค่ะจากการแสดงบทนำในหนังในละคร เรื่องนี้เนี่ยเตรียมการถ่ายทำกันมาตั้งแต่ 4 ปีแล้วค่ะคุณผู้ชม ตั้งแต่ตอนนั้นแม่ชมเนี่ยท้องลูกคนที่ 3 คือน้องแอบิเกลค่ะ จริงๆ ช่วงที่ผ่านมาไม่ได้หายหน้าไปจากงานบันเทิงเลยนะคะ เราจะเห็นว่าชมพู่ อารยายังมีงานพิธีกรรายการ งานพรีเซนเตอร์ต่างๆ แล้วก็ไปเดินสายออกอีเวนต์ แต่กับงานแสดงนี่สิคะ แทบจะไม่เห็นแม่ชมรับมานานแล้วค่ะ โดยเฉพาะละครที่รับบทนางเอกล่าสุดเนี่ยก็นู่นเลยค่ะ ปี 60 หลังจากนั้นมีไปเป็นแขกรับเชิญบ้างประปรายนะคะ แฟนคลับก็เลยถามเยอะค่ะ อยากจะเห็นบทแซ่บๆที่แม่ชมเนี่ยเคยเล่นไว้จะมีอีกไหมนะคะ ชมพู่บอกตรงๆเลยค่ะว่าตอนนี้ติดเรื่องของเวลาค่ะ ต้องดูแลลูกๆแบบ full time แถมถ้าจะให้รับบทแซ่บๆแบบแต่ก่อนเนี่ยคงจะยากแล้วนะคะ เพราะว่าด้วยวัยที่โตขึ้น อาจจะมีมุมมองต่อตัวละครแนวนั้นไม่เหมือนเก่าค่ะ เลยขอรับงานที่เหมาะกับความคิดและก็ประสบการณ์ตอนนี้มากกว่าค่ะ
มันก็แน่นอนแหละจริงๆชมว่าไม่ใช่แค่ว่าเราอยากได้อะไรที่มันตรงกับตัวเรานะแต่ว่า ด้วยความที่ชมว่า ในตลาดอะไรเงี้ยเรื่องส่วนมากมันก็คงเป็นเรื่องของ โดยเฉพาะถ้ามันเป็นเรื่องคู่รักเรื่องอะไรเงี้ยมันก็คงเป็นเรื่องของคนอีกวัยหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยอันนี้มันก็เป็นธรรมชาติที่เราก็ต้องเข้าใจเนาะของวงการบันเทิงอะไรเงี้ยค่ะชมว่าจริงๆมันก็เหมือนกันทุกๆที่แหละพอแบบ อายุเรามันถึงจุดหนึ่งชีวิตเราประสบการณ์ในชีวิตเรา ภูมิที่อยู่บนหน้าเราอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่ามันก็จะเป็นข้อจำกัดว่าเอ้ยเราจะไปทำอะไรที่มันแบบฝืนกับข้างในเรามากๆเงี้ยมัน ก็ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เวลา มันมีบทที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราซิงค์ได้อะไรเงี้ยมันก็ ดีค่ะ
ตอนนี้ชมพู่ อารยาบอกว่าติดใจการเล่นหนังแล้วค่ะ เพราะว่าสนุกแล้วก็ไม่ได้ใช้เวลามากเท่าถ่ายละคร แถมเรื่องนี้ยังได้ร่วมงานกับผู้กำกับซิทคอมดังค่ะ เนื้อคู่ประตูถัดไปมุกปิยการนะคะ ก็ประเด็นที่ตัดสินใจรับเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่เรื่องอะไรไกลตัวค่ะ หนังเนี่ยเขาไม่ได้พูดแค่ความเป็นแม่เพียงอย่างเดียวแต่ว่าพูดเรื่องครอบครัวความสัมพันธ์ของคู่สามีภรรยาด้วยนะคะ
เพราะว่าพ่อย้อนเวลาได้จากการถ่ายรูป คือพ่อสามารถกลับเข้าอยู่ในเหตุการณ์ของรูปนั้นได้
ที่ทั้งแม่ชมแล้วก็ผู้กำกับแอบสปอยนิดๆค่ะ ว่าจะได้กลิ่นอายความเป็นเพื่อนหญิง พลังหญิงในหนังเรื่องนี้แน่นอนค่ะ
เริ่มจากรูปนี้เลยแล้วกัน